สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ฤกษ์งามยามดีลูกค้าออกรถหลายคันเลยนะคะ อ่าของอ้อจะมีของคุณพิชิตนะคะ คันสีดำคันนี้ เป็นรุ่น Highlander สี่ประตู หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ เกรด Z นะคะ คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ อ่า ตอนแรกลูกค้าเนี่ยลังเลระหว่างสีดำกับสีบรอนซ์นะคะ ตอนนี้ได้สีดำก่อน เอาสีดำเลยนะคะ เพราะว่ามาดูแล้วยังไงก็สวยเหมือนกัน นี่นะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ เดี๋ยวมารู้จักกับเจ้าของรถกันนะคะ ด้านนี้มาเลยค่ะ อ่ะ สวัสดีนะคะ คุณพิชิตนะคะ อ่ะเบาอีสานได้บ่
สวัสดีครับ ได้ครับ
อ่าสัมผัสอีสานเนาะถอยอีสานเนาะถอยมาจักหน่อย ถอยมาจักหน่อย เดี๋ยวรถเขาจะออก อ่ะ มา ไปยังไงมายังไงได้มาซื้อรถคันนี้
อ๋อรู้จักกับพี่ที่โรงงานครับแนะนำมา
แล้วก็พี่อ่ะพี่คนไหนคนนี้
ครับพี่พิชาครับ
จ้า อันนี้กะแฟนอีซูซุแฟนพันธุ์แท้อีซูซุเนาะบอกอีซูซุไปแล้วเนาะพี่เนาะ
ครับผม ครับ
จ้า โอเค พี่เพิ่นแนะนำมาเนาะ
ครับ
ครับ
อ่า แล้วตัดสินใจนานไหมซื้ออีซูซุ
ก็
โดนปะ
คุยกันก็วันสองวันก็ตัดสินใจเลยครับ
จ้า จองเลยเนาะ
ครับเมียแล้วครับ
ล้อล้อรถนานบอ
รอรถดูสองเดือนครึ่งครับ
สองเดือนครึ่งเนาะ
สองเดือนครึ่ง
ได้สีดำสวยบอสีดำ
สีดำสวยเหรอ
แต่ว่าสวยเนาะ
สวยสีดำสวยกว่านี่อยู่ผมว่า
เออ
สวยกว่าสีบอลอีก
แล้วแต่คนชอบ
อ่า แล้วแต่คนชอบจ้ะ
เออแต่ว่าสีดำก็สวย
ก็สวยเหมือนกัน
จ้า คันนี้ดาวไปเท่าไหร่จ้าดาวไปจักบาท
อันนี้ดาวไปแสนสามเก้าพัน
จ้ะพอนพอนหลายบ่
ห้าสิบบาท ผ่อนอยู่หนึ่งหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
จ้ะ
เจ็ดร้อยครับ
จ้ารวมกับประกันชีวิตแล้วเนาะ
เจ็ด ครับรวมไป
จ้าไฟแนนซ์พันยากบ่คันนี้
โอ้มือเดียวครับ
มือเดียวพันอ่าเครดิตดีเยี่ยม
ครับ
เนาะ
ครับ
วันนี้กะมาเห็นรถเห็นล้าแล้วเนาะ เลิกงามยามดี เนาะพี่ก็ขออวยพรกันแล้วกันเนาะขอให้น้องพิชิตอ่าขับรถแคล้วคลาดปลอดภัยนะ
ครับ
ในทุกเส้นทางขอให้รวยๆเฮงๆขอให้รถคันนี้ขนเงินขนทองขนความสุขเข้าบ้านเนาะขอบคุณที่ให้พี่อ้อยได้ดูแลนะจ๊ะอ่าเพราะว่าลูกค้าน่ารักเนาะ อ่าจองเสร็จก็ได้รถเสร็จปุ๊บโอนเงินโอนเงินดาวภายในวันเดียวเลยเนาะ
ครับ
ยังไม่เห็นรถเห็นแต่เลขเครื่องรถก็โอนมาแล้ว
ครับ
นะพี่อ่าเนาะพี่ก็ขอขอบคุณกันแล้วกันที่ให้พี่อ้อยได้ดูแลเนาะขอบคุณหลายๆจ้าโชคดีเดินทางปลอดภัยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ